อยู่บนความสงสัย กับความไม่เข้าใจ ว่าทำไม เรื่องราวของเราถึงเปลี่ยน รักที่เคยวนเวียน
มาแล้ว
เธอที่เคยมีใจ
เฮ้ยนี่ นายสองคนมาจากมหาลัยอ่ะเห็นไอ้อ้อนบ้างปะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
แล้วมีอะไรกันนะ
อ๋อนี่ยังไม่รู้อีกเหรอ ก็อ้อนกับริวอ่ะทะเลาะกันใหญ่เลย
เฮ้ยแล้วเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
นี่ก็วันนั้นน่ะอ้อนอ่ะเขามาเห็นริวกับยายคิตตี้อ่ะหนุ่งหนิงกันอยู่ในร้านนี้
เฮ้ยริวทำงั้นได้ไงวะ ก็ไปยุ่งกับยายคิตตี้งั้นได้ยังไงอะมันไม่ถูก
เฮ้ย นี่ฉันรู้สึกว่านายนี่จะเป็นเดือดเป็นร้อนแอนอ้อนจังเลยนะ นี่รู้สึกว่าจะเกินเพื่อนไปแล้วนะเนี่ย
เปล่าก็คิดดูดิว่า ริวไปยุ่งกับคิตตี้อย่างนั้นได้ยังไงมัน ไม่ถูกอะแล้ว อะไรมันไม่ใช่อะ
เออ ฉันไปทำงานดีกว่า
กิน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 
แปลกๆนะนายอ่ะ
อืม สั่งเองใช่เหรอ
อ่ะ มาส่งให้ครูนั่นแหละใช้หัวไหล่กับมือดีมาก นั่นแหละอ้าวโบ ส่งมาเยี่ยม นั่นแหละมา อ้าวดีมากทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาซ้อมกันต่อ ครับเธอสองคนอยู่กับครูก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์จะให้เธอลองฝึกยิงไกลดูอ่ะ
อาจารย์
เด็กใหม่อย่างเราเฟรชชี่ มาฝันของเราในโลกใบใหญ่ ไม่รู้จะเป็นยังไง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่อง 8 กันด้วยนะครับ ดูช่อง 8 กดเลข 27